สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม รายการพบกันวันพระ เราได้นำธรรมะชุด ประทีปชีวิต ของพระศรีธรรมนิเทศ กมลโชติมันโต อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ อดีตเจ้าอาวาสวัดสันป่าข่อย จังหวัดเชียงใหม่ และผู้ร่วมก่อตั้งมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตเชียงใหม่ ขอเชิญรับชมค่ะ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่ากัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกังทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่ก็ยังมีคนเป็นจำนวนไม่น้อยที่ไม่เข้าใจในพระพุทธดำรัสนี้ นอกจากจะไม่เข้าใจแล้วยังไม่เห็นด้วย และยังคัดค้านพระพุทธดำรัสนั้น ว่าทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป แล้วยกตัวอย่างที่เลวๆมาให้เราดู เช่นยกตัวอย่างว่าคนนั้นคนนี้กระทำแต่ความชั่ว เช่นเป็นเจ้าของบ่อนการพนันเถื่อน เขายังมั่งคั่งร่ำรวยมีหน้ามีตา ใครไปใครมาก็ยังต้องกราบไหว้บูชา คนนั้นคนนี้ซื้อขายขนส่งยาเสพติดให้โทษ ยิ่งค้าก็ยิ่งร่ำรวย ไม่มีใครมากล้าจับกุมมาลงโทษ มีเงินมีทองมีหน้ามีตามีคนเคารพบูชา ส่วนคนทำดีไม่เห็นมีอะไร มีแต่จนลงจนลง ผู้ใดหูเบาใจง่ายก็เชื่อตามนั้น เพราะเขาพูดน่าเชื่อ แต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย โบราณว่าหนทางพิสูจน์ม้าเวลาพิสูจน์คน คนทำความชั่วก็จงตั้งหน้าตั้งตาทำไปเถอะ อย่าเลิกอย่าละ จะเปิดบ่อนการพนันเถื่อนจะซื้อขายขนส่งยาเสพติดก็แล้วแต่อย่าเลิกอย่าละจงก้มหน้าก้มตาทำไป ไม่มีใครบังอาจบิดเบือนพระพุทธวจนะของพระองค์ได้ จงดูกันต่อไป ไม่ว่าเขาจะมีอิทธิพลล้นฟ้าเหลือแผ่นดินอย่างไรก็ตาม เงินทองก็ตามเกียรติยศชื่อเสียงที่เขาได้มาเพราะทำความเลวก็ตาม ก็เป็นของร้ายกาจเป็นของร้อนเป็นของไม่คงทนถาวร เมื่อถึงเวลาก็กลับกลายเปลี่ยนแปลงไป ขอให้ดูถึงสภาวะจิตใจของเขาจะพบว่าเขาจะไม่มีความสุข ไม่มีความภาคภูมิใจ มีผิวพรรณเศร้าหมอง หวาดระแวง มีพิรุธหลับไม่เป็นสุข ต้องเล่นละครตบตาคนอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้รับความสุขใจ ไม่ได้รับความเย็นใจ เพราะความสุขไม่ใช่ผลที่คนทำความชั่วจะพึงได้โดยง่ายๆเลย ดังพระพุทธภาษิตในสคาถวรรคสังยุตตนิกายว่า นะหิตังสุลภังโหติสุขังทุกตการีนา สุขไม่เป็นผลอันคนทำความชั่วจะได้ง่ายเลย คนทำความดีแม้จะยังไม่มั่งมีไม่ร่ำรวยไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่มีใครเขาเคารพกราบไหว้บูชาแต่ก็มีความสุขใจมีความอิ่มใจมีความภูมิใจว่าเราเป็นคนดีคนดีย่อมมีของดีคุ้มครองป้องกันเพราะฉะนั้นคนดีที่กำลังทำดีอยู่ทุกวันเวลานี้อย่าได้ท้อถอยทำดีต่อไปอย่าหยุดยั้งขอให้ทุกท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ